มีความพยายามที่จะเดินหน้าโครงการเขื่อนแก่งเสือเต้นกันอีกครั้งนะคะ
หากมีการก่อสร้างแก่งเสือเต้นเกิดขึ้นที่นี่ นั่นก็หมายความว่าปริมาณไม้สักทั้งอายุและคุณค่าอาจจะได้รับผลกระทบตามไปด้วยครับ
ไปดูป่าสักทองที่ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของชาวบ้านที่ตำบลสะเอียบอำเภอ2จังหวัดแพร่ อาจจะหมดไปเพราะว่ารัฐบาลกำลังผลักดันโครงการเขื่อนแก่งเสือเต้นขึ้นมาอีกครั้ง
เจ้าง่ายอีเจ้าบ่ง่ายเด้อ เจ้าบ่ไปที่ไหน เจ้าเกิดนี่ใหญ่นี่เจ้าบ่ไป ไปกินหยังเด็ดขาดมันจะมีที่กินหยังมันมีที่ง่ายที่ทำเจ้าจะไปกินหยัง เจ้าไม่ยอมง่าย
ปี จะได้กลับบ้านเกิดเฮานะ ช่วยกันเต๊อะ
ถึงเวลาละที่เราจะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อลูกหลานวันตั้งหน้าจะได้มีที่อยู่อาศัย
พ่อแม่พี่น้องเขาจะยอมก่อนนะครับจะยอมว่าทั้ง เขาเดินหน้าต่อไปก่อนเรื่องโครงการเขื่อนกันเสียเส้นหรือว่าโครงการพัฒนาแม่น้ำยมมันมีผลกระทบต่อเขาเนี่ย
เขาจะบอกมีการเมืองมาครอบงำเขาจะต่อสู้ในภาคประชาชนของเขาจะอี้ตลอดไปนะครับ
นะครับเข้มแข็งต่อสู้นะครับต่อสู้ต่อไปนะครับ เอายกเนาะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาคุยนะ สู้ไปสู้
เอานุ
นี่มึงฮู้ก็เรื่องเขื่อน แก่งเสือเต้นบ้านเฮานี่น่ะเรื่องเขื่อน บ้าๆนี่น่ะ
รู้อยู่แต่ว่า รู้สถานการณ์อยู่แต่ว่ามัน หลายเตื้อบ่มัน สู่ไปอีกบะแฮบ่เคยยุ่งละ
กะ กำนันเจ้าบ้านยังหวังเปิ่งมึงอยู่นะ
ก็ฮู้บะหากับ มันอิดแต่ มึงแต่หาโดนคดีอย่างอี้มัน บ่ไหวแน่ อืม
มันตึงหวังช่วยกันก่อนเด้อบะเรื่องเขื่อนบ้านเฮาเนี่ย ช่วยกันก่อนกะ จะได้กับบ้านเดียวกันบ้านเฮาเนี่ย
อืม
เราจะเอาจะได้นะที่พี่เขามาถามน่ะ
ยังบ่ฮู้แต่เลย ก็ คงต้องช่วยมั้ง
แต่ถ้าตัวก็ต้องระวังตัวหน่อยนะถ้าแล้วเขาไปก็โดน ข่มขู่โดนสะปะ
อืม
แต่ช่วยเพื่อบ้านเพื่อเมืองเนาะ
เตี้ยหมูวัยรุ่นหมูตัว
เออ กะจวนเขาแล้วน่ะกะแค้นมาม้ามันเลยมาม้ากันน่ะ
โอ้โห พูดหลุมนั่นแล้วนะเดี๋ยวเอาเสาเข้าใส่ต้องใส่หลุมเพเอาไม้ยกขึ้นทั้งนั้นเนาะ ต้องเป็นตัวตาย
ตัวใหญ่ยังอยู่
อ๋อหลอมาเห็นเขา
ป่อไปยังอย่างน่ะ
เอาเขาจะไปที่ธงเดินเป็นขบวน
ป่อเปิดแมงน้ำพริกผักดองมือเนี่ย พักเนี่ยอยู่ในสวนเขาน้ำพริกกระตำคนเดียวหันแล้วนึกถึงตอนที่แม่ยังอยู่ก็แม่มาชอบกินเนาะมันก็ชอบนั่งให้พ่อกินตัว
ถ้าเพิ่นสร้างเขื่อนแล้วนี่จะเอาฟักเอาไม้เนี่ยมากิน เอาไปเก็บไปทุกเข้าไป
เออไปไหน
ไปบ้านน้องแก้วไปอู้เรื่องเขื่อนนี่แหละ
เออนะเออไปไป ตอนนี้เข้าล่ะ
บ่ได้กินเตี้ยเขา ยี่แบ่งพี่พวกเกมบนบ้านท่านไหน
นั่นเล่าเรื่องเขียนเขาว่าจะได้
อ๋อ กำนั้นเพิ่นก็อู้ว่า เพิ่นจะประชุมกันจะไปเดินขบวนแล้วก็ วัยรุ่นก็ละอ่อนก็ไปนั่งในให้หมดโห มาหน้าบ่มาเตี้ยนี่ รัฐบาลบ่ยอมหยุดสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นให้ได้
แม่น้ำยมไหลรินดังหยดน้ำตา หลังร่วงลง มาพร้อมใจที่อ่อนและล้า ต่อสู้เพื่อถิ่นที่อยู่ที่สืบทอดมา ตั้งแต่ปู่ย่าพ้นมาตั้งหลายชั่ว
ไข่ผู้ทรงมือตัว
เออเพื่อนคนนั้นเขาส่งจดหมายให้เขาเรื่องเขื่อนเนี่ย
แล้วเขาจะเอาจะได้กันต่อแค้น ไอ้เรื่องเนี้ย เนี่ยเคยเห็นหน้าเขาข้าเขาค้าเนี่ย
สวัสดีครับ ก็ผมก็เคยมาทำงานวิจัยที่เนี่ยครับ
เออ เหรออ๋ออ๋อ
อันนี้เพื่อนผมครับ
ก็ผลมาในวันนี้เพื่อว่าจะมาทวงถามท่านผู้ว่าแนวคิดของท่านที่ท่านได้
ครม.มีมติเลื่อนโครงการก่อสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น หลังชาวบ้านชุมนุมประท้วงให้ยกเลิกการก่อสร้างโครง
แม่น้ำยมไหลรินดังหยดน้ำตา หลังร่วงลงมาพร้อมใจที่อ่อนและล้า ต่อสู้เพื่อถิ่นที่อยู่ที่สืบทอดมา ตั้งแต่ปู่ย่าพ้นมาตั้งหลายชั่วคน ป่าสักทองของเราเรือแหล่งสุดท้าย คนเมืองอยากให้น้ำมาแทนที่ป่าฉัน โครงการยิ่งใหญ่ ที่ใครเขาพาพูดกัน